เวียนนาเป็นแบรนด์หนึ่งของบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านชุดชั้นใน มาตลอดกว่า สามสิบ ปี เราก็ได้พัฒนามาตลอดนะคะ เราได้ข้อมูลจากฝ่ายวิจัยพัฒนาของบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนนี้มา เพราะเราได้ทำการมาตลอดเลยในการวัดตัววัดสัดส่วนนะคะ และได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งคือได้สัมผัสกับลูกค้าโดยตรงจากการบริการของเรา ก็ทราบมาว่าเดี๋ยวนี้สรีระของผู้หญิงไทยเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก โดยเฉพาะหน้าอกนะคะ ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เมื่อมีทรวงอกที่ใหญ่ขึ้น ก็เกิดปัญหาว่าชุดชั้นในที่มีขายนั้นไม่สามารถรองรับทรวงอกได้ จึงทำให้ไม่มั่นใจจากชุดชั้นในที่ใช้ เพราะเกิดปัญหาเนื้อเนินอกกระเพื่อม เนื้ออกออกด้านข้าง ทำให้ลำตัวดูหนาใส่เสื้อผ้าไม่สวยและยังอบร้อน ปัญหาดังกล่าวทำให้เรานำมาพัฒนาสินค้า จึงเกิดนวัตกรรม สาม ฟังก์ชัน หนึ่ง Gravity Curve สร้างสมดุล support ทรวงอกด้วย pattern และสายบ่าที่ออกแบบมาเพื่อสาวอกใหญ่ สอง Ultra Smooth เก็บกระชับลำตัวให้เนียนเรียบ สาม Air Space ระบายอากาศได้ดีไม่อบร้อน การันตี สาม ฟังก์ชัน โดย Full Moon Bra บรารู้ใจสาวอกใหญ่ Full Moon Bra by wienna มีสินค้าตั้งแต่คัพ D ถึงคัพ G จากที่ได้เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยรูปแบบที่มีความหลากหลาย ตรงตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งคงด้วยการันตี สาม ฟังก์ชันในแบบเฉพาะของ Full Moon สาวๆที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ความมหัศจรรย์ของ Full Moon Bra by Vienna เชิญได้ที่ Wienna Shop ทั่วประเทศ และเคาน์เตอร์เวียนนาที่ศูนย์การค้าชั้นนำทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด